ครับตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่ เคซี แกรนด์ รีสอร์ทเกาะช้างนะ เห็นธงแดงสะบัด ธงแดงสะบัดสะบัดแรงเนี่ยนะหมายถึง ห้ามเล่นน้ำ ธงห้ามเล่นน้ำ ลมแรง สวัสดีนะครับ ผมอยู่ที่เกาะช้างนะครับ ให้ดูว่ากระแสลม มันแรง ปักธงไว้ไม่ให้ว่ายน้ำ สำหรับเพื่อนๆที่วันหยุดไม่ได้มาเที่ยวนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝาก ช่วงบ่ายๆ ออกไปไหนไม่ได้เลยครับ ลมแรงแล้วก็ฝนก็มา 10 นาทีแล้วก็หยุดไป บรรยากาศที่โรงแรม ก็ได้แต่เล่นน้ำที่โรงแรม สวัสดีเพื่อนที่เข้ามานะครับ มาดูภาพบรรยากาศของเกาะช้างนะครับ หลังคือรีสอร์ท ที่พัก ปักธงไว้ ปักธงไว้นะครับห้ามว่ายน้ำ ลมแรงจัด บรรยากาศ ก็มีเล่นบ้างนะครับแต่ก็ลงไปลึกๆไม่ได้ บรรยากาศที่เกาะช้างยามบ่ายๆ ฝนตกมา3วันนี้ฝนตกสามรอบแล้วนะครับ รอบละ10 นาทีตกมาเป็น เหมือนเป็นชุดๆ ผมก็ได้แต่เดินวนอยู่ในโรงแรมนี่ ให้ดูภาพบรรยากาศ ในรีสอร์ท พาเดินดูสัก2 นาที บรรยากาศดีครับในรีสอร์ท มีคนเล่นน้ำอยู่นู่น พาเดินดูบรรยากาศในรีสอร์ท ในโรงแรมไม่ได้เป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมขนาด ก็ใหญ่เลย เคซี แกรนด์ รีสอร์ท แอนด์ สปา มีบางส่วนกำลังปรับปรุงนะ เห็นไหมครับ มี มันก็ดู อากาศดีนะครับ แต่ฝนมันมาเป็นชุดๆนะครับ ก็เลยไปไหนไม่ค่อยได้ เมื่อสักครู่ก็เดินไปที่เซเว่น เดินก็ได้เอ็มร้อยมา1ขวด สวัสดีนะครับเพื่อนๆ มาทักทายกันนะครับ มาติดตามกันนะครับ มาเป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวพอจบไลฟ์ผมก็จะกลับเข้าไปติดตามเป็นเพื่อนกับคุณนะครับ รีสอร์ทมีฟิตเนส คนไหนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ ลองมาดู กลับพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศที่โรงแรม เดี๋ยวขอลงไลฟ์แค่นี้นะครับ จะขับรถไปหา อาหารทาน อาหารเที่ยง แต่มีอะไรจะอัปเดตก็ จะลงไลฟ์ให้นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องเน้นข้างล่างหรอกเน้นแค่ท่อนบนแล้วหมุนไปหมุนมาจะสูงข้างบนเหลือ